สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆ จากทางรัฐบาล ที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เปิด สี่ ขั้นตอน แรงงานขอรับเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือน เยียวยาวิกฤตโควิด สิบเก้า วันนี้จะเป็นการเปิดขั้นตอนนะครับในการขอรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ มาตรการการดูแลและเยียวยา ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่สอง หลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องมีการปิดสถานที่ต่างๆโดยคณะรัฐมนตรีมีมติให้เยียวยาแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีมติสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือน วิธีการขอรับเงินช่วยเหลือ จะเป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงการคลังกำหนดต่อไปเบื้องต้น คาดว่าจะเริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้ ขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หรือยื่นคำร้องผ่านธนาคารของรัฐที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส อย่างไรก็ตามได้แนะนำให้ยื่นผ่านเว็บไซต์เพื่อลดการพบปะของคนอื่น ขั้นตอนที่สอง ยื่นเอกสารประกอบบัตรประชาชน พร้อมเพย์ เอกสารนายจ้างถ้ามี ขั้นตอนที่สาม ยื่นคำร้อง เหตุผลที่ขอการช่วยเหลือ ขั้นตอนที่สี่ หลังจากยื่นเอกสาร ได้รับเงินภายหลังจากยื่นเอกสาร ห้า วัน โดยนำเงินเข้าพร้อมเพย์หรือโอนผ่านบัญชีธนาคาร ด้านสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับในวันนี้ ระทึกเจอผู้ป่วยโควิดในเรือนจำหลังญาติเข้าเยี่ยมวอนห่วงควรอยู่ห่างๆ จากรายงานนะครับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ว่า รายงานสถานการณ์วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ด รายทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย ผู้ป่วยกลับบ้านได้ สิบสาม รายกลับบ้านสะสมรวม เจ็ดสิบ รายนั้น นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกกระทรวงการสาธารณสุข เปิดเผยว่า สำหรับกรณีผู้ป่วยที่อยู่ในเรือนจำ ผู้ต้องหาที่ติดเชื้อ ที่มีการย้ายเรือนจำ ผู้ต้องขังใหม่ ทางเรือนจำ จะมีระบบการคัดกรองคัดแยก การค้นหาโรคติดต่ออยู่ และมีห้องแยกเพื่อการดูแลผู้ต้องขัง อยู่โดย กรมควบคุมโรค ร่วมกับ กรมราชทัณฑ์ ทำงานร่วมกันซึ่งผู้ป่วยรายใหม่จะใช้พื้นที่แยกเพื่อกักตัวก่อน นายแพทย์ธนรักษ์ ผริพัฒน์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคหรือครกล่าวว่า ในส่วนของผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ มีความเป็นไปได้ที่จะติดจากบุคคลที่ไปเยี่ยม ในระยะนี้จึงแนะนำให้ งดการไป เยี่ยมผู้ต้องขัง เนื่องจาก คนที่ไปเยี่ยมอาจจะติดเชื้อ แต่ยังไม่มีอาการ ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจะมี แม้จะคิดถึง ต้องการที่จะไปเยี่ยมบุคคลนั้น บุคคลอันเป็นที่รัก แต่ในระยะนี้ การแสดงความห่วงใยต่อคนที่รักจะต้องแสดงความห่วงใย ด้วยการอยู่ห่างๆกัน ทั้งนี้ ที่ผ่านมากรมได้ร่วมมือกันกับ กรมราชทัณฑ์ในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆในการลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกลุ่มผู้ต้องขัง ตั้งแต่การคัดกรอง ผู้ที่เข้าเยี่ยมไม่ให้มีการเยี่ยมในลักษณะที่มีการสัมผัสตัวกัน ส่วนผู้ต้องขัง รายใหม่จะต้องแยกขัง กับรายเก่าจนครบ สิบสี่ วัน จนแน่ใจแล้วว่า ผู้ต้องขัง รายใหม่ไม่มีอาการป่วยจึงจะนำเข้าสู่เรือนจำรวมถึงการคัดกรองเจ้าหน้าที่เรือนจำด้วย เพราะอาจนำโรคเข้าไป
สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แจกเงิน ห้าพัน บาท ให้ลูกจ้างนอกระบบ นาน สาม เดือน สู้โควิด สิบเก้า นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรี ได้ระบุไว้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ มีมติเห็นชอบกับมาตรการการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ปี สองพันสิบเก้า ระยะที่สอง ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นการแจกเงิน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เมษายนถึงมิถุนายน สองห้าหกสาม ให้กับกลุ่มแรงงานนอกระบบ เช่น แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดชั่วคราว โดยคาดว่ามีจำนวน สาม ล้านคน ซึ่งกลุ่มแรงงานนอกระบบนี้ จะต้องผ่านการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยแสดงความจำนง ตรวจสอบคุณสมบัติ และการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น พร้อมเพย์ ตามหมายเลข บัตรประจำตัวประชาชน โอนเข้าบัญชีธนาคาร กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าที่จะเปิดให้กลุ่มแรงงานนอกระบบ ลงทะเบียนเพื่อรับเงิน ชดเชยเป็นเวลา สาม เดือนนั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการเซตระบบ ให้เว็บไซต์มีเสถียรภาพ พร้อมคาดว่าน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนการแจกเงินเราไม่ทิ้งกันได้ภายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ส่วนผู้อยู่ในระบบประกันสังคม ในกรณีที่นายจ้างไม่ให้ทำงาน จะได้รับเงินสิทธิประโยชน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลารวมไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และหากหน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราว ผู้ประกันตนจะได้รับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วัน อย่างไรก็ตาม รัฐบาลยังจัดสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาทต่อราย วงเงินรวม สี่หมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และยังเตรียมสินเชื่อพิเศษอีก ห้าหมื่น บาท สำหรับผู้ที่ยังไม่เพียงพอ โดยในส่วนนี้เตรียมวงเงินไว้ สองหมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โดยไม่ต้องมีหลักประกัน อีกทั้งสำนักงานธนานุเคราะห์ยังรับจำนำโดยคิดดอกเบี้ยต่ำกว่าวงเงินรวม สองพัน ล้านบาท คิดดอกเบี้ยจากประชาชนในอัตราไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วย